เอาเอาเอาหมุนหมุนหมุน เออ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 ต้องงี้เดี๋ยววะ
โอ้โห แม่งกดดีเอา
ค่อยๆนะค่อยๆนะใจเย็นใจเย็น
แม่งกดดีเว้ย
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ว่ะ
อือหือดูดูคันดูคันแม่งกด
แม่งโกรธ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ้าว อย่างนี้ก็เสียหมายเลยดิ นางอย่างนี้เสียหมายเอ้ยเอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่หมุนมาหมุนมาหมุนหมุน มานั่งหมุนเร็วๆนะ อุ้ยเหี้ยตัวเบ้อเร่อเลย
ใหญ่ใหญ่
มานั่งกดกดกดคันแล้วก็หมุนตรงๆอ่ะ อุ้ยใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่จริงด้วย
เฮ้ย ทำไมมันหนักยังอ่ะ ติดอะไรอ่ะ
โอ้ติดต่อด้วยเลยเดียว มาแล้ว
นั่นนะขอ
ต่อ
ขอสายหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หมุนหมุนหมุน อยากรู้ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนวะช่างแม่งคันอื่นอะ ทางนี้ เฮ้ยกูบอกว่าทางนี้อุ้ยพนามีสี่ห้าโลอ่ะ
ดู
เอา เอา บอกแล้วมันมาตามลูกน้องมันคืนนี้
อืม
บอกแล้วนะต้องได้วัดสักทีหนึ่งแหละ เอา ตัดสายเลยไม่มีครีม ตัดสายเลย
เฮ้ยเข้าข้างหน้าไง
อุ้ยพนาโคตรใหญ่อะดูหัวมันโคตรสั้นอะโอ้โหโคตรใหญ่เลยอ้าว เฮ้ยไอ้เหี้ยน่าดูดิ
ขีบหาย
เฮ้ยมันมันไม่น่าใช่โดนะ อุ้ยพนาต้องเอาเอาขังให้รอดนะ
เอาเอา gripper ให้หน่อยได้ไหม
เพราะว่าเราน่าจะกลับบ้านกันนั้นเนี่ย
เข้าเบาเลย
ใหญ่มาก แม่งกดซอส ซอส
หลุดละ
อ้าว
หลุดละ
อ้าวเฮีย หืม